กรรมบันดาลตอนพระใจบาป เมื่อบวชเข้ามาอยู่ในภาคกาสาวพัสตร์เครื่องร้อยรัดสำคัญนั้นก็คือศีล ศีลพระที่มีมากมายจะกลายเป็นเครื่องเตือนสติเตือนใจให้ผู้บวชประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในความเรียบร้อยงดงาม อย่างที่ท่านเรียกกันว่ามีสมณะสารูป เพราะฉะนั้นความจำเป็นอย่างแรกสำหรับพระนวกะผู้บวชใหม่ก็คือต้องศึกษาพระวินัยเป็นอันดับแรก เพราะไม่ศึกษาจึงไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจก็ปฏิบัติไม่ถูก แต่จะอ้างว่าไม่รู้ก็ไม่ได้ อย่างนั้นจะให้ชาวบ้านเขากราบไหว้ได้อย่างสนิทใจกันอย่างไร เมื่อปีพ.ศ. 2508 ผมได้ลาบวชและได้ไปบวชอยู่ที่วัดใกล้ๆบ้าน คือวัดธรรมศาลา อำเภอเมืองนครปฐม ในปีนั้นมีพระบวชกันมาก รวมทั้งพระทั้งเณรก็รวม50รูป มีพระที่เป็นข้าราชการลาบวช5รูป เป็นทหารบก2รูป เป็นตำรวจ1รูป เป็นผู้คุมและเป็นครูอย่างละ1รูป พระสมจิตเป็นข้าราชการทหารสังกัดกรมสารวัตรทหารบกยศ10โท เป็นพระที่ไม่ค่อยจะมีการสำรวมกิริยามารยาทตามแบบพระสงฆ์ทั่วไป ท่านพูดจาเสียงดัง เดินเหินพรวดพราดปึงปัง และชอบคุยอวดอ้างทับถมพระรูปอื่นๆอยู่เสมอ ยิ่งกับผมด้วยแล้วรู้สึกว่าสอนศีลไม่ค่อยจะกินกัน เพราะผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะยอมคนเหมือนกัน และออกจะเป็นคนใจร้อนไปสักหน่อย เจอกับอะไรที่ไม่ค่อยเข้าท่าเข้าทางเป็นไม่ได้ ฉะนั้นจึงทำให้พระสมจิตไม่ค่อยชอบหน้าผม เพราะผมจะคอยไปขัดคอเขาอยู่เสมอๆ วันหนึ่งหลังจากทำวัดเสร็จแล้วก็ออกจากโบสถ์กลับมาที่กุฏิ มีแมวตัวหนึ่งสีดำสลับขาวไปทำอะไรพระสมจิตท่านเกิดโมโหขึ้นมาไม่ทราบ ถึงกับจับเอาเจ้าแมวตัวนั้นมาตีด้วยด้ามไม้กวาด แมวเมื่อได้รับความเจ็บปวดมันก็ร้องดังลั่น พระหลายรูปต่างก็วิ่งมาดู ซึ่งรวมทั้งผมด้วย เสือกแหกปากร้องทำไมวะ ที่อื่นมีตั้งเยอะแยะไม่ไปเยี่ยว ดันมาเยี่ยวที่หน้าห้องกู และอีกมากมายหลายคำที่พระสมจิตท่านก่นด่าแมวตัวนั้น เอ้าใจคอจะตีมันให้ตายเลยหรือไง ผมอดรนทนดูไม่ได้จึงร้องถามออกไป พระสมจิตหยุดตีแมวตัวนั้นแต่ยังไม่ปล่อยแมวด้วยท่านจับเอาไว้ด้วยมือข้างหนึ่ง ท่านหันมามองผมแล้วพูดว่า แล้วจะมายุ่งอะไรด้วยวะมันจะเป็นจะตายก็เรื่องของมัน ไม่อยากยุ่งนักหรอกฆ่าสัตว์นะมันเป็นบาปนะท่าน บาปหรือถ้าหากเมตตามันมากก็เอามันไปอย่าเอามันมาเห็นอีกล่ะ พระสมจิตพูดพร้อมกับโยนแมวตัวนั้นมาให้ผมแล้วก็เดินกลับเข้ากุฏิไป ผมอุ้มเจ้าแมวน้อยตัวนั้นขึ้นมามันอุ้งเล็บเกาะอังสะผมไว้แน่นผมเอามือลูบหัวมันด้วยความสงสารและก็พามันกลับไปที่กุฏิที่พักผม กุฏิพระของวัดธรรมศาลาตอนนั้นเดิมทีเป็นแบบห้องแถวยกใต้ถุนสูงประมาณ2 เมตรสร้างเป็น2แถวหันหน้าเข้าหากัน ช่องว่างระหว่างแถวที่หันหน้าเข้าหากันนั้นห่างกันประมาณ10 เมตรเห็นจะได้แต่ละห้องแถวของกุฏิมี10ห้อง ฉะนั้น2ห้องแถวมี20ห้องแต่ละห้องมีพระบวชใหม่อยู่รวมกัน2รูป แต่ถ้าเป็นพระบวชเก่าโดยมากจะเป็นพระหลวงตาที่บวชมาหลายพรรษาก็จะอยู่1รูปต่อ1ห้อง พระที่วัดนี้จะมีพระมากก็ตอนเข้าพรรษานี่แหละเพราะมีลูกหลานของชาวบ้านที่มีอายุครบบวชมาบวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ส่วนที่ว่างกว้าง10 เมตรนั้นทางวัดได้สร้างเป็นหอฉันเป็นศาลาหลังยาวตลอดแบ่งเป็นที่สำหรับพระฉันอาหาร3ส่วน ที่เหลือก็ทำเป็นหอสวดมนต์สำหรับให้พระและศิษย์วัดใช้เป็นที่สวดมนต์พอเวลา1 ทุ่มตรงพระท่านจะตีระฆังบรรดาลูกศิษย์วัดทั้งหลายไม่ว่าเก่าหรือใหม่จะต้องมารวมตัวกันที่หอสวดมนต์ แล้วก็จะมีพระรูปหนึ่งโดยมากจะเป็นพระหลวงตาหรือพระที่บวชมาหลายพรรษาแล้วมาคอยควบคุมลูกศิษย์วัดให้ทำการสวดมนต์โดยท่านจะเป็นผู้นำและจะมีพระที่บวชใหม่ช่วยดูแลอีก2รูปโดยจัดเวรยามสลับกันไปทุกวัน ฉะนั้นตลอดระยะเวลา3 เดือนที่เข้าพรรษาทั้งพระทั้งเณรและศิษย์วัดจะต้องสวดมนต์ทุกวันสำหรับพระและเณรนั้นมีกิจของสงฆ์ที่จะต้องทำวัดเช้าเย็นอยู่แล้ว บรรดาลูกศิษย์วัดธรรมศาลานั้นผมรับรองได้เลยว่าทุกคนสวดมนต์ได้เก่งมากๆเพราะในระหว่างสวดมนต์อยู่นั้นใครจะหลบอู้ไม่ได้เด็ดขาด ก็ด้วยพระที่ท่านควบคุมดูแลเข้มงวดมากถ้าหากใครหลบใครอู้จะเรียกมาสวดให้ฟังแบบตัวต่อตัวเลย ก่อนจะเลิกสวดมนต์พระที่เป็นหัวหน้าท่านจะปรมสั่งสอนให้ประพฤติปฏิบัติดีให้ขยันหมั่นเพียร เช้าวันหนึ่งพอผมตื่นจากจำวัดและเปิดประตูห้องออกมาก็ต้องตกใจแมวตัวที่ผมเก็บมาเลี้ยงตัวนั้น มันมานอนแน่นิ่งอยู่หน้าประตูผมจับมันขึ้นมาแต่อนิจจาตัวมันแข็งหมดลมหายใจไปแล้ว ผมจับตัวมันพลิกดูรอบๆตัวจึงรู้ถึงสาเหตุการตายของมันและรู้ด้วยว่าใครเป็นคนที่ทำให้มันตาย หลังจากฉันอาหารเช้าแล้วก็นำแมวตัวนั้นไปฝังที่ใต้ต้นสแกซึ่งเป็นป่าละเมาะ และกลับขึ้นกุฏิก็มาเจอเข้ากับพระสมจิตพอดี นี่ท่านเห็นเขาว่าแมวของท่านตายเสียแล้วเหรอ พระสมจิตเอ่ยถามผม ครับ ผมตอบสั้นๆ แล้วก็จะเดินเลี่ยงไป แมวที่รักของท่านน่ะมันเป็นอะไรตายล่ะ เหมือนพระสมจิตจะยังไม่อยากให้ผมจากไปจึงถามต่อ อ๋อ มันน่าจะถูกคนใจร้ายฆ่าละมั้ง ผมตอบ หือ คนที่ไหนมันจะฆ่าได้กระทั่งแมว พระสมจิตถามอย่างยียวน จะคนที่ไหนกันล่ะ ก็คนแถวนี้ละมั้ง ยิ่งเป็นคนที่เอาผ้าเหลืองมาคลุมตัวด้วยนะ เขาไม่เรียกว่าพระหรอก เพราะศีลมันขาดไปแล้วศีลข้อที่หนึ่งปานาห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตน่ะ ผมพูดทิ้งท้ายแล้วก็เดินจากไป เรื่องแมวกับพระสมจิตนั้น มีเรื่องให้ไล่ตีกันทุกวัน เพราะที่หน้าห้องของพระสมจิตมีกล่องกระดาษและสิ่งของวางระเกะระกะอยู่มากมาย แมวจึงชอบมาฉี่รดทำให้มีกลิ่นเหม็น และแมววัดนั้นก็มีหลายสิบตัวเสียด้วย วันนั้นเป็นเวลาบ่ายโมง พระทุกรูปเตรียมตัวจะไปทำความสะอาดรอบๆบริเวณวัด เช่นโบสถ์วิหารศาลาการเปรียญที่เป็นสมบัติของทางวัด เอาอีกแล้วเหรอ มีเสียงดังพร้อมๆกับเสียงวิ่งตึงๆของพระสมจิตที่วิ่งไล่ตีแมวนั่นเอง ทั้งเสียงพระเสียงแมวร้องลั่นดังไปทั่ว เนื่องจากกุฏิของทางวัดได้ก่อสร้างมานานแล้ว พื้นกระดานบางแผ่นก็มีผุพังเป็นธรรมดา ขณะที่พระสมจิตกำลังไล่กวดแมวไปติดๆด้วยความโมโหนั้นเผอิญไปเหยียบเอากระดานแผ่นหนึ่งที่ผุเข้า มันจึงทำให้ไม้แผ่นนั้นหักออกจากกัน ขาของพระสมจิตจึงทะลุลงไป แต่เนื่องจากแผ่นกระดานที่หักเป็นร่องไม่ใหญ่มาก จึงทำให้ขาอีกข้างกระแทกลงกับพื้นอย่างแรงจนหัวเข่าแตกเลือดโชก ส่วนใบหน้าของพระสมจิตก็ฟุบลงกระแทกกับพื้น หน้าผากแตกเป็นแผลกว้าง จมูกยุบเลือดกำเดาไหลทะลักออกมา ริมฝีปากแตกยับเยิน ฟันหน้าหักหลุดออกมาหลายซี่ พระสมจิตตะโกนร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส พระรูปอื่นที่เห็นเหตุการณ์ต่างช่วยกันพาพระสมจิตไปปฐมพยาบาล และนำตัวส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้พระสมจิตต้องนอนพักรักษาตัวอยู่นานเป็นเดือน เพราะหัวเข่าถูกกระแทกอย่างแรงจึงกระดูกแตก เมื่อรักษาหายดีแล้วก็ทำให้หัวเข่าลีบเล็กไม่มีเรี่ยวแรง เวลาเดินเสียการทรงตัวไม่เหมือนเดิม แผลที่หน้าผากถูกเย็บหลายเข็ม กลายเป็นแผลเป็นมองเห็นได้ชัดเจน ส่วนริมฝีปากส่วนบนก็ยื่นออกมาเหมือนปากครุฑ ผมเห็นสภาพของพระสมจิตแล้วคิดว่าคงจะเป็นด้วยเวรกรรมที่ท่านทารุณกรรมและฆ่าแมวตัวนั้นจนตาย บาปกรรมนั้นจึงย้อนมาให้ท่านได้รับเคราะห์ถึงเลือดตกยางออกและร่างกายพิกลพิการไป การฆ่าสัตว์นั้นย่อมเป็นบาปอยู่แล้ว ยิ่งพระสมจิตมาอยู่ในสถานะบรรพชิตด้วยแล้ว ไม่รักษาศีล ไม่ทำตัวให้เหมาะแก่สมณะสารูป ไม่รู้จักระงับความโกรธเกลียดในใจตัวเอง เพียงแค่แมวฉี่รดหน้าห้อง ซึ่งมีกล่องกระดาษวางระเกะระกะอยู่ ถ้าพระสมจิตท่านเก็บกล่องกระดาษนั้นออกไปเสีย ผมเชื่อว่าแมวมันก็คงจะไม่มีฉี่รดที่หน้าห้องท่านหรอก ที่สำคัญพระสมจิตก็คงไม่ต้องวิ่งไล่กวดแมวทุกวัน จนเกิดเป็นอุปัตวเหตุเช่นนี้ได้ เรื่องบาปกรรมน่ะมีจริงๆ ถ้าท่านคิดจะทำอะไรควรไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเพียงเล็กน้อย ก็เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ทำมากๆเข้า แน่นอนว่ากรรมย่อมตกตะกอนสะสม รอเวลากลับมาคิดบัญชีในครั้งเดียว และครั้งนั้นนั่นแหละมันจะกลายเป็นผลอันยิ่งใหญ่ และสำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการสนับสนุนช่องหลวงตา ท่านก็สามารถร่วมเป็นกำลังใจกับทีมงานในการเผยแผ่ธรรม โดยการกดปุ่มสมัครซึ่งอยู่ใกล้ๆกับปุ่มกดติดตาม เพื่อรับสิทธิ์ในการชมคลิปใหม่ๆ ซึ่งจะเปิดให้สมาชิกรับฟังก่อนใคร สุดท้ายนี้ขอให้ท่านเจริญในธรรม สวัสดีครับ